สวัสดีครับทุกคนอันนี้คือช่องชีวิตสดใสนะครับ
กรุงเทพมีชาย ผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะไปเข้าห้องน้ำเขาเตรียมจะปล่อยของอยู่แล้วแต่จู่ๆก็มีบางอย่างเลื้อยออกมาจากชักโครกและกัด
เรา เอาขอกรอบ นิดนึงครับปล่อยกรอบสักคลิปนึง
เอาละค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเตรียมของก่อนดีกว่านะแป้งจะแกะห่อพลาสติกนะคะของถ้วยกระดาษนี้แล้วลองเอามาวางไว้ทั่วเลยดูสิว่าน้องแมวเนี่ยจะจะมีปฏิกิริยายังไงจะตื่นเต้นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราต้องกั้นตรงนี้ก่อน
เขาผู้ชายคนนั้นยังมีสติอยู่กับตัว เลยเรียกหน่วยกู้ภัยมาช่วยไม่นานผู้บุกรุกก็ถูกดึงออกมาจากชักโครกปรากฏว่าเป็นงูเหลือมความยาว สามเมตรใช่เลยงูเหลือมในชักโครกและกรณีนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่หนเดียวในแต่ละปีหน่วยกู้ภัยจากทั่วโลกต้องดึงงูออกมาจากชักโครกเป็นโหลเลย
นี่ฝั่งนี้เราจะใช้เป็นที่สำหรับเล่น challenge นะคะทุกคน มา ดูดูด
ฟังูแล้วทำให้คุณอยากอั้นไว้ก่อนเลยใช่ไหม
โอ้โห งานตั้งกล้องอย่างเดียวจะมีกล้องทั้งหมดสามมุมด้วยกันนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือเรื่องเดียวกันจากอีกด้านหนึ่งที่ไหนสักแห่งในป่าของประเทศไทยงูเหลือมกำลังเหงื่อตกด้วยความเครียดจากอากาศร้อนจัดมานานแล้วสามวัน
จะเป็นมุมของพี่ป๊อปนะ มุมกล้องด้านบนเอาไว้ถ่ายว่าน้องเนี่ยมีปฏิกิริยายังไง ส่วนฝั่งนี้นะคะแป้งก็จะมีการถ่ายกล้องด้วยบอกเผื่อว่าน้องมานะจะได้รู้ว่า
บึงน้ำเล็กๆใกล้ๆก็แห้งและยังอันตรายเกินกว่าจะไปยังทะเลสาบระยะทางมากเกินไปและยังต้องข้ามเมืองกับหมู่บ้านไปตลอดทางอีก
น้องเนี่ย เขาแบบเลิ่กลั่กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือรอจนกระทั่งฤดูแล้งสิ้นสุดและฝนตก
มาเราจะเอา กระดาษลัง
แต่ไม่ใช่แค่ความร้อนนะสิงูเหลือมที่น่าสงสารยังหิวมากด้วยเหมือนกัน
ถ้าทุกคนเห็นนะว่ากระดาษลังอันนี้ใช้กับทุกคลิปเลยไม่ว่าจะเป็นคลิปคาเฟ่แมวคลิปทดสอบแมวคลิปขนมแมวเลียที่เป็นของปลอมนะคะเรารีวิว
เรื่องนี้รอไม่ได้เจ้างูก็เลยต้องออกล่าเหยื่อ ไม่มีอาหารเที่ยงอยู่ตรงไหนเลย นกบินหนีไปอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นผู้ล่า ลิงก็ปีนขึ้นไปบนยอดไม้ถึงจะเป็นอย่างนั้นงูเหลือมก็ยังพบบางสิ่งจนได้กลิ่นของอาหารโปรด
ประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะพอกั้นได้เราอาจจะต้องหั่นลง เพราะว่าถ้าเขาฉลาดมากเขาชอบแบบโอเค
นั่นเองใช่แล้ว วันนี้งูจะต้องได้กินมื้อค่ำแน่กลิ่นนั้นเรียก
โอ้ยจะไม่เสร็จฝนสักที